เพชรเมืองสวงเฮานี่กะเป็นจังไดครับผมท่านผู้กองเฮาเพิ่นอายุหลายปานไหนล่ะครับผม
เพชรเมืองสวงตอนนี้อายุ3 ปีกับ4 เดือนกว่าๆครับ
หางสีบอยากยาวนะครับผมเจ้าเพชรเมืองสวงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่ครบเครื่องในลักษณะของควายพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับถ้าแม่นผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อนะครับผมท่านผู้กองเป้ได้นะครับพี่น้องก็คือราคาผสมอยู่ที่ 2,500 บาท ท่านผู้กองเขาได้ยินเขาว่าเขามาให้จักแสนกว่า170,000 180,000บ่
<laughs>
<laughs> คือว่าหัวคอยแท้
อะไรอะไรจังว่า
ท่านผู้กองเดินหน้าไม่ <laughs> พี่น้องครับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับผมน้องลาล่านะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเข้าติดตามนะครับพี่น้องครับสุดท้ายและท้ายสุด
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้กองครับ
ครับผมสวัสดีครับครูวุฒิครับผม
ครับพี่น้องมื่อนี้นะครับผมครูวุฒิอยู่ที่คอกควายงามเมืองสวงนะครับพี่น้องครับตรงนี้ก็คือขึ้นอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
หลังนิดนึง
คอกนี้นะครับผมก็คือคอกนะครับผมท่านผู้กองเป้พี่น้องครับเป็นควายใหญ่ควายยักษ์อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับอยู่ติดเส้นทางระหว่างจากสุวรรณภูมิหรือว่าจากอำเภอเมืองสวง
นิ่งๆ
ไปหาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดเข้ามานี่ก็ประมาณ20 กิโลป่ะครับ
ครับผม20 โลครับ
ครับผมประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับผมให้ท่านผู้กองได้แนะนำตัวให้พี่น้องเขาได้หูจักอีกจักเทือนะครับผม
ครับผมผู้กองเป้ครับอยู่ควายงามเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมท่านผู้กองครับหลายคนนะครับผมแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะครับผมมาเบิ่งการ พัฒนาการของเจ้าเพชรเมืองสวงนะครับผมนั่นก็คือโตที่พี่น้องเขากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับขออนุญาตให้ท่านผู้กองนะครับผมได้ เล่าถึง สายทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นพี่น้องเฮาฟังนะครับผมเพื่อพี่น้องเฮามาเบิ่งไม่บ่ฮู้จักครับผมท่านผู้กองครับ
ครับเพชรเมืองสวงเป็นลูกของเอกตาดท่องครับเอกตาดท่องเป็นลูกของเก้าเจริญครับผมแม่ของเพชรเมืองสวงชื่อว่าแม่สีทอง
ครับ
เป็น อยู่ที่คอก ละเอียดฟาร์มของควายงามเมื่อยวดีครับผม
อุ้ยเนาะ
ครับ
ตอนนี้เจ้าเพชรเมืองสวงเฮานี่กะเป็นจังไดครับผมท่านผู้กองเฮาเพิ่นอายุหลายปานไหนล่ะครับผม
เพชรเมืองสวงตอนนี้อายุ3 ปีกับ4 เดือนกว่าๆครับ3 ปี 4 เดือนกว่าตอน
อุ้ย ห้วย3 ปีติครับนี่
ครับผม3 ปี 4 เดือนกว่าครับ
สูงหลายปานไหนท่านผู้กอง
ประมาณ160บวกครับ
อุ้ย
160กว่าๆพุ่นละกว่าหลายอยู่ครับ
ตอนนี้ผลงานก็เริ่มทยอยออกมาแน่แล้วเนาะ
ครับผมตอนนี้มีลูกแล้ว
เป็นจังไดท่านผู้กอง พึ่งพอใจบ่ครับผม
มาดีหมดทุกตัวเลยครับ แข้งขาหนาเขาหางมาดีหมด
ยุคอก
ครับ
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
หางมาดีหมด
ยุคอกเฮากับมีเนาะ
ครับ อยู่คอกก็มี สาม สี่ตัวสามตัวครับเอ้ยห้าตัวห้าตัว
ครับ
ครับ
ลักษณะเด่นของเจ้าเพชรเมืองสวงที่ถ่ายทอดพันธุกรรมมาหารุ่นลูกนี่เป็นจังไดท่านผู้กอง
แข้งขาครับขาเพชรเมืองสวงจะเป็นควายขาใหญ่แล้วก็หน้าเขาครับ แต่ว่าลูกก็ยังเบิ่งเรื่องเขายังบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าขาน่ะมาชัดเจนเลยครับ
ทั้งขาทั้งเนื้อหนังเนาะ
ครับขาหน้า
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ
แต่ว่าเบาถึงว่าคูดไปเบิงแล้วนะครับผมก็คือลูกเจ้าเพชรเมืองสวงนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ภาคภูมิใจเนาะ
ครับผม
ของการ breeder หรือว่าการเลี้ยงควายใหญ่นะครับพี่น้องหลายคนมีพ่อพันธุ์นะครับผมก็ต้องมาลุ้นว่าลูกออกมาสิเป็นแบบไหนนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ลูกเพชรเมืองสวงเฮาก็หลายแล้วเนาะ
ครับ ครับตอนนี้ลูกเพชรเมืองสวง
นะครับผมทยอยออก
ออกมาทั้งหมดแล้ว6ตัวครับ
ครับผม
อยู่ในคอกนี่5ตัวครับ แต่ว่าก็คงจะทยอยออกมาหลายอยู่เพราะว่าทับไปหลายแล้วครับ
ครับผมท่านผู้กองครับตอนนี้เฮากับเปิดผสมจริงเพิ่นบ่ครับหรือว่าจังไดเนาะครับผม
ครับ เปิดผสมจริงก็คือ 2,500 บาทครับ
ครับผมไปกลับ
แล้วก็ไปกลับครับ ถ้าฝากก็คือก็มีค่าฝากเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ใน พื้นที่ใกล้เคียงกันบ่มีรถมีหยังก็มีรถไปรับครับผม
อ๋ออยู่นี่เฮาไม่รถบริการเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับผมปัญหาพี่น้องเฮานะครับผมสนใจอยากได้พันธุกรรมนะครับพี่น้องครับของเจ้าเพชรเมืองสวงถือว่าเป็นควายหนุ่มรูปหล่อนะครับผมไซส์ยักษ์นะครับผมไซส์บิ๊กๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับไม่แพ้ใครในประเทศสยามแห่งนี้นะครับพี่น้องครับนั่นก็คือเจ้าเพชรเมืองสวงเพราะว่าควายตัวนี้คู่วุฒิเห็นแต่น้อย
นิ่งนิ่ง นิ่ง
นะครับผมที่ผู้ใดติดตามส่องคู่วุฒิคนเมืองศรีสิเห็น
นิ่ง
คลิปคู่วุฒินะครับผมได้มาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งตั้งแต่ตอนเพิ่นน้อยๆอยู่กับแม่เลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจากไม่ใหญ่ละเอียดนะครับพี่น้องครับจนว่าใหญ่มาอยู่เจ้าที่สองแล้วก็จนได้ใหญ่มาอยู่กับท่านผู้กองปีนะครับพี่น้องครับมาเจริญเติบโตอยู่นี่เนาะท่านผู้กองเนาะ
นิ่ง ครับผม
พอต่อถ้าอามาตะกี้เพิ่น10กว่าเดือนบ่ครับ
ครับประมาณนี้ครับ10กว่าเดือนครับ
14-15 เดือนเต็มบ่เนาะ
บ่ครับประมาณ12 เดือน
บ่ถึงเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็น ควายอีกหนึ่งตัวนะครับผมใส่ยักษ์แล้วก็ใส่บิ๊กนะครับผมที่มีความโดดเด่นหลายๆส่วนเนาะท่านผู้กองเพราะว่าเจ้า
ครับผม
แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเจ้าเพชรเมืองสวงเป็นควายที่กระดูกโครงสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญกนาเขานี่มาเป็นเอกลักษณ์นะครับผมถือว่าลำดับต้นๆในประเทศไทยก็ว่าได้ในเรื่องนาเขาบ่น้อยนาไผนะครับผมแล้วก็เป็นควายหน้าสวยหน้าใหญ่นะครับผมพี่น้องเขาใหญ่เขายาว บาดที่นี่นะครับผมที่สำคัญเลยของควายผู้หลายโตกับมีกระดูกโครงสร้างแต่ว่าสีบ่มีเนื้อลังโตนะครับเนาะว่าได้ว่าเบิร์ดสุโตนะครับพี่น้องแต่เจ้าเพชรเมืองสวงนี่เป็นควายที่ใหญ่และครบเครื่องนะครับพี่น้องเพิ่นมีเนื้อหลายอัวยัวพี่น้องครับเดี๋ยวครูวุฒิใหญ่พี่น้องเข้าเบิงด้านท้ายแล้วท่านผู้กองปีจุงไปฟังทั้งผุนนะครับ จุงไปพี่น้องเข้าเบิงท้ายนะครับผมเป็นควายที่มีความโดดเด่นทุกส่วนเลยพี่น้องครับคณะกรรมการหลายท่านเห็นควายตัวนี้ก็จนตกใจนะครับผมบ่คิดบ่ฝันว่าจะอยู่กับฟาร์มของพี่น้องเกษตรกรเรานะครับแต่ยังอยู่นะครับผมนี่เบิงหางพี่น้องครับส่วนมากควายใหญ่ควายยักษ์นี่หางสีบอยากเง่านะครับผมเจ้าเพชรเมืองสวงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่ครบเครื่องในลักษณะของควายพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับถ้าแม่นผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อนะครับผมท่านผู้กองเป้ได้นะครับพี่น้องก็คือราคาผสมอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับพี่น้องไปกับถ้าบ่มีรถก็คือสามารถโทรมาหาท่านผู้กองแล้วก็ โทรมาบอกติดต่อเอารถได้เลยระยะทางตามไกลๆแต่ว่าห้ามบ่แก่คุ้ยไปเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมบาทที่นี่นะครับผมท่านผู้กองครับตอนนี้เขามีน้ำเชื่อแจกจ่ายพี่น้องครับบอกครับ
อ๋อมีแล้วครับผมเพชรเมืองสวงมีน้ำเชื่อ แล้วครับ กะราคาเกษตรกรครับ
ครับผม
หลอดละ 300ครับถ้าซื้อ
ครับ
เป็นสุดกะ สุดละ3,000 15หลอดครับผม
โอ้เขาให้15หลอดเนาะ
ครับ ครับกะติดต่อกับควายงามเมืองสวงเลยติดต่อผ่านผมเลยก็ได้ติดต่อหมอโชคก็ได้
ครับผม
ติดต่อหมอเอ็มก็ได้ติดต่อหมอท็อปก็ได้ครับ
ครับผมแสดงว่าน้ำเชื่อเฮาก็เริ่มกระจายเนาะ
ครับผมครับ
นะครับผมไปทั่วภาคอีสาน
ครับ
หากพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอย่างใดแต่ว่าครูวุฒิบอกเลยว่า พันธุกรรมของเจ้าเพชรเมืองสวงนี่มาดีนะครับผมตามที่ครูวุฒิเอาวิดีโอนะครับผมลูกเพิ่นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งในเบื้องต้นแล้วนะครับผมเอาท่านผู้กองไว้ทั้งด้านหน้าไม่พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผมเพราะว่าควายตัวนี้เบิ่งบ่จืดตาพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลพี่น้องครับผู้ใดมาร้อยเอ็ดนะครับผมพี่น้องครับผู้อยากให้แวะมาเบิ่งนะครับผมควายที่คอกนะครับพี่น้องครับออดซ่อนนะครับผมตัวนี้ก็คือควายเพศเมียนะครับผมยังเป็นฟันน้ำนมอยู่บ่ครับท่านผู้กอง
บอครับฟันแท้คู่หนึ่ง
ฟันแท้หนึ่งคู่น้องลาล่าเนาะครับเนาะ
ครับล่าล่าครับ
ลาล่าตัวนี้เพิ่นอายุจักปีล่ะครับ
อายุ3 ปีกับ2 เดือนครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันเลยเนาะกับเจ้าเพชรเมืองสวง
เกิดใกล้กันครับแต่ว่าคนละพ่อละแม่ครับ
อ๋อตัวนี้พ่อใดครับ
อันนี้เพชรสุวรรณครับหรือว่าเจไดครับ
โอ้เพชรสวยของอาจารย์เทว่า
ท่าดี
อุ้ยตายคุ้ยแม่นี่แม่เพิ่นอยู่คอกเฮาแม่นบ่ครับท่านผู้กอง
นะครับ ครับผมครับ
อ
นั่นละอุ้ย่าดื้อ
ยพี่น้องครับ น้องลาล่าตอนนี้กับ บานยักษ์พี่น้องเอ๋ยผู้รอยแม่นสิใหญ่ซ้ำกันก็จะเพชรเมืองสวงล่ะเด้ซุมื้อนี่
นิ่งนิ่งนิ่ง
สูงหลายปานไหนท่านผู้กอง ความสูงเนี่ยว่าเป็น150เตินหรอบ่ครับ
160บวกครับ
อย่ามาหาตั๋วเด้อ
160 บวก <laughs> 160บวกอาจสิสูงกว่าเพชรเมืองสวงอยู่ครับ
เบิ่งถ่ายพี่น้องอ่อนซ่อนหลาย นะครับผมควายตัวนี้ใหญ่แห้งโอ้ยอ่อนซ่อนนะครับพี่น้องน้องลาลา
อีก
ตอนนี้เกือบ
นิดนึง
160กว่าแล้วเนาะท่านผู้กอง เกือบ160หรือ160กว่า
160กว่าครับ
โอ้ยหางแหม่
ขาหลังขาหลังนิดนึง
ตอนนี้ท้องแล้วบ่ครับผม
ยังครับผม
ไป พี่น้องครับ ขันขั้วยไงซ้ำนี่นะครับพี่น้องไงขนาดนี้ ถ้าขายบ่ได้นี่จักสิว่าจังใดเนาะ
<laughs>
เว้นแต่ว่าสิขายบ่บานพี่น้อง ท่านผู้กองเขาได้ยินเขาว่าเขามาให้จักแสนกว่า170,000 180,000บ่
<laughs>
<laughs> คือว่าหัวคอยแท้
นิ่งนิ่งนิ่งขาหลังขาหลัง
ท่านผู้กองเดินหน้ามาอีกจักหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเอา
ขาหลังลูก
นี่ปึ้งคักๆพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นควายแม่ใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับผมท่านผู้กองหมุนเลยวนไม่ก็ได้ครับเบิ่งพัวหางพี่น้อง
ขาหลัง
เสียวจังใดอีกนะครับผมควายระดับเกรดพรีเมียม นะครับผมที่นี่คือเพชร
ควายงามเมืองสวง
คอกควายงามเมืองสวง
ครับ <laughs>
อุ้ยตาย ตายถิ่มซื่อๆพี่น้องคู่วุฒิเลี้ยงควาย
เชิดลูกเชิดเชิดขาหลัง
จนว่าหอดอายุ60 ปีเกษียณราชการ สิได้โตใหญ่ซ้ำเพิ่นจักโตบ่นอพี่น้องนี่คือการเลี้ยงพัฒนาแท้เนาะท่านผู้กองเนาะ
เบิ่งกล้อง
นะครับผมคู่วุฒิอยู่กับท่านผู้กองนี่ มาตั้งแต่สมัยเราเลี้ยงควายใหม่ๆ นะครับผมจนว่าเราได้ควายใหญ่คู่วุฒิจะบ่ทันได้น้ำเล่าอยู่ แต่กี้มีแต่เขาเจ้าว่าท่านผู้กองเป็นบ้าซื้อควายมาเลี้ยง <laughs> อันผู้ใดว่าท่านผู้กองเป็นบ้าลบล้างความสบประมาทได้ละเด้อว่าที่ท่านผู้กอง เอ้ย ตายพี่น้อง ท่านผู้กองเปิด รับ จองลูกในท้องบ่ครับ
<laughs>
มีโครงการนี่บ่ท่านผู้กอง
ให้มันทองกันจังว่า
<laughs> พี่น้องครับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับผมน้องลาล่านะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเข้าติดตามนะครับพี่น้องครับสุดท้ายและท้ายสุดครับท่านผู้กองก่อนลาพาจากพี่จากน้องบอกพี่น้องเข้าในว่าเลี้ยงควายจังไดจังสิได้ใหญ่ป่านนี่ท่านผู้กองครับ
ก็ เอาใจใส่เขาครับดูแลนิดนึง คือจริงๆแล้วน่ะควายมันกินหญ้าแต่ว่า ถ้าเราก็เสริมอาหารแหน่เสริม ผมน่ะ ให้กินเทิงอาหารข้นเทิงไข่ กล้วยครับก็ให้กินหลายอย่างมันก็ สิพัฒนาการคือกันกับคนน่ะกินหลายก็ใหญ่หลายใช่ไหม
ครับปล่อยเลยอะไรครับท่านผู้กองครับ คนกินหลายไก่ใหญ่หลายไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ